สบายดีพี่น้องสุขุสุคน ทางลาวไทยต่างประเทศเนาะวันนี้จะพามาปลูกผักโบไปกันเลยค่ะพี่น้องผักโบแบงผักบัวแบงพี่น้องไปกันเลยค่ะ มาปลูก สบายดีพี่น้องแดดส่องหน้าผากบักใหญ่
<laughs> โหจะมาเหลื่อมแท้เนาะตอบแสงตะเว็นแท้เนาะ นางสิเฮ็ดหยังปลูกผัก
เลื่อมสู่เลื่อมซน
ผักอะไร
ผักบัวแบง
ผักบัวเลยนะชื่อ
มันจุ่มนี่บ่
เออเออ ตัวบ่ทั้งปลูกเลี้ยนหนึ่งไปปลูกเลี้ยนนี่ เออเลี้ยนนี่ไปตัวยืดบ่ถึง
เขนยาว
เออเออไปชนะเลยแล้วโลดปลูกแล้วโลด กำลังเริ่มปลูกพี่น้อง
ปลูกผักบัวพี่น้องเอ้ยจะเอาหากขึ้นเทิงมานี่บ่
<laughs> นี่ใช่
เอาใหม่
อุ้ยจีกก็อีกมันน้อยมันหลายกันเลย อะไรจำนั่นแหละ เออ เลยนะก็มาลกมาจีกมาทั้งใบทั้งกินหัว งามเลยนะพี่น้องไอ้ผักอันนี้กว่าผักบัวเวียดบ่ เออเออจีกออก งามก็งาม ลกมาปลูกใหม่พี่น้อง
ลกปลูกใหม่
มันทำไม่ได้หลายนานเด้ กินมันจังบ่อันนั้นเบิดง่าย นั่งกับปลูกเป็นอยู่เนาะ กวาดเลยขี้ดินเต็มเล็บ <laughs>
เป็นสิ่งที่ปลูกเนาะ โกโก้
จีกออกอีกมันได้หลายกก มันได้จักสามหัวนะปลูกเฮ้ยเออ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  สามหัวปลูก
คือบ่เปียกทางมันเนาะ
เออมันแล้วก็มาหดอีกบ่ทำพังแล้ว พังแล้วเขาก็มาหดอีก
เป็นแนวนึงบ่นี่
เออเออปลูกไปเลย บ่ปลูกก็อย่าเฮ้ย เออเออเออปลูกเจ้ามันพอเดินนานกิ่วได้บางเออ
อ้าบดครบ
บ่ครบหยัง
เอาบางนี้เนาะ
เออ แล้วแต่ถนัดปลูกไปเลย ยัง
งามงามพี่น้อง
จิกอีก
คนปลูก
เออ
ไก่สะบักคันใช่บ่ ว่าแล้วก็บ่ได้ยิน
โอ้ยงามนางคันดิ
งามคือคนปลูกว่าแล้วก็บ่ได้ยินหั่นนะ
งามมาแล้วผักบัวอันนี้คุกใหญ่ลำใหญ่ มันเป็นงามก็ดอก มาแล้วนางมาเด็ดเอาเด้อใบอยากบัดอยากใส่เกง
จ้า
เด็ดโลด มันกระโปรงอีก
เอามาแต่วงอื่นมาปลูกอยู่พี่นะเนาะ
ตะกี้ปลูกอยู่พูนปลูกแล้วลกมาอีก
ปลูกอยู่เฮือนแล้ว
มันได้หลายนานเลยอยู่พูน
ลูกมาปลูกอยู่ที่
บนใกล้ๆบนกินใกล้
เอาแล้วไปเอาแล้วเอาไป
บ่ถึงแล้วก็ปะไว้ แล้วก็จั่งสิเลาะปลูก สิชายเทิงนี่ ตัวย่านตัวขวมเหยียบมันนะ มันเหยียบ
เหยียบนี่เนาะ
เออ ตัวปะไว้แถวหนึ่ง ได้สิมาพังนำหลัง จะปลูกไปเลย เลยหลาย
แถวเทิงก่อนเนาะ
เออ ปลูกตัวเทิงก่อน แล้วก็เบียดมาข้างพี้
โอ้ แม่นแล้ว
มันจั่งบ่ได้เหยียบอันนั้น มันจั่งบ่เจ็บ
มันจั่งบ่เจ็บ
กระบุกกระมุม
ต้นบักใหญ่พี่น้อง
ใหญ่อยู่แล้ว มันงาม รกมากเลย โอ้ มดก็มาจับมือ
โอ้ บ่คือเบิดเลย
หึ
จีกเอาอีกบ่
จีก จีกสามหัว แล้วนางก็แตกออกอีกเด้ เฮาปลูก
เนาะ
มาแล้วนางป่งออก นางแตก เพิ่นแบ่งออก
คือห่างใช่ไหม
อ้าว ห่างแล้วกกใหญ่แล้วมันก็งิ้มออกอีก
บ่
มันก็ขยายออกอีก เออ ส่ำนั้นแหละ บ่ห่าง
เนาะ
เออ ก็บ่ห่างแล้ว พอดีส่ำ นางใบดก ธรรมดาตัดมันบ่ทันได้มีแนวใส่แล้วบ่อยากตัด มีแนวแกงใส่จั่งสิตัดเอา
ผักบัวเวียดบ่
เออ ผักบัวเวียด ผักบัวแบ่ง ผักบัวเลยเขาว่านะ นะ ฮากก็งาม ดกก็ดก
แล้วมันจะมือก็แบบนั้นแล้ว ใกล้พุ้นบ่แม่ ไม่ใช่อยู่ใกล้พุ้นบ่
ฮะ บ่ นางกองก้น นั่งลงดอกบ่ ไม้สิทางเลยทางหลังนะ น้ำจับเด้อ
พาวอยู่มีคนมาหาพี่น้อง
เออ
จะมาซื้อกาแฟ นี่เนาะ
เออ ไม่ได้ อันนั่นกระปุงจับเองดอกหากมัน
โอ้ย คักขนาด
ฉันจุบ
เบิดไปได้แม่
หึ
จีเอาอีกบ่
มันจะมาแบ่งเอาตัวนี้อีก มันบ่พอพี่ดึงเอานี่ใหญ่ ตอนเฮาบ่ได้จิกทำอิฐนี่นะ
นี่จีกเป็นที
เออ เออ พอสำนักเอาสองอัน
แค่ได้ให้คุณแม่เสริม เออ น้ำบ่ถึง
อีกแถวเดียวหนึ่งดอก เดี๋ยวสิโละ
ให้พี่น้องบอก
เด็ดเอาเงาหนึ่งก็พอแกงเลยพี่น้อง มันลำใหญ่ ยอดใบใหญ่ โอ้ย อ้อมสิเขียดน้อยเด้ เอานางหัวบิดเดี๋ยวจะเดินจะชบใส่เด้อผู้ ยอดนะ ปลูกข้าวบ่ มีคนมาหาบ่
คนมาหา
ไป เจ้าหน่อยก็สิแล้วดอก
นี่มันมีห่างอยู่นี่ เอาแล้วนะ
บ่ บ่ บ่เอาก็อย่า ก็หั้นแหละ บ่ได้จังสิปลูกใส่ นางพร้าวพี่น้องกองก้นปลูก นางบ่ได้นั่งในทั้งนั้นน่ะเพิ่งเชิงอยู่ก้นนาง
เจ้าหน้าที่นะแม่ เออ มันเป็นไงบ้าง
หก
หกบ่ ทอดแปะ จะทอดใหม่เด้อทุกคนเด้อ
เออ เออ สิ มันสิ ตัวปลูกดกแล้วสิย้ายออก คันบ่พอก็ได้ นางปลูกพร้าวพี่น้องก็อย่ามัน แล้วยายสิอันนั้นเหน็บคันบ่พอ สิจีกออกบ่นี่ โอ้ย ก็พอแล้วพอดี ยังบักไรจุก เอาออกจากกระตาโยนไว้เถอะผู้ ไม่ได้สิหว่าน ให้เพิ่นหว่านผักกาดนี่มันเบิดเลย
อันนี้แหละเนาะ
พอดีงามจำนะเฮ้ย
อันนี้บ่ นี่เนาะ
เออ พอดีงามสองหัวนะ ผักหอมป้อมน้ำก็กินบ่เบิดจนสิได้แนว
มื้อนี้คือลมบ่
เอาเดือน 3 3 ค่ำเด้อ มื้อนี้เด้อ หนาว
ฮ้อนเบิดมื้อ
หนาวได้มื้อนี้ได้ มื้อสันวันดีจ้ะมื้อนี้ก็ได้
เนาะ
พู้นเลย โตกับพู้นออกพู้นแล้วก็ปีหน้าเข้ามาบัดนี้ เออ 8 นาที
เห็นไหม โอ้ ก้มก้นค่าโตพี่น้อง
ไปทาง <laughs> โตกรุงนะฮะ โตหลอน บอกให้นั่งกองก้นเถอะ กระดอกกระเดี้ยพู้น ใช่นานพักกระเชิมยายเลย ผักเชิมก็งามๆ <laughs> ผักหอมเชิม
มาเด้อพี่น้อง มาปลูกผักนำกันเด้อ รีบเด้อ
นางกะปลูกได้ นางกะเลยเมื่อยซื้อ นางบ่มีเงินปลูก
มันนี่คือแพงใช่ไหม
มันแข็ง มันใหญ่มองรถ มันนะ เออ ผูกไว้หั่นแหละ ของมันนั่นเด้
เท่าไหร่นะ
แปด น้ำเด้อ หั่นก็น้ำบัก
เหงาพอเนาะ
พี่ปลูกมาทางพี่ก็มันแข็งกันเลย ปลูกมาทางบนฉุนมันพี่แหละ มันได้บ่นะหั่นนะ
ได้
เออ
กำลังม่วน โอ้ ปลูก แม่ปลูกนะ โอ้ อยากลบ
เอามือก็ได้
อะไรพี่น้อง ก็ได้ เขาถามว่าอย่างไรฉันนี่นะพี่น้อง
เพิ่นมีคนมาหาเพิ่นพี่น้อง
ยาย
ยายปลูกตื่มยังช่องเหงาตามเหงา
ไปพี่น้อง สบายดี สวัสดีจ้า กินไปสุดไป กินโคตรมาแล้ว ซึ่งเขาแล้ว